លេងតែឯងហ្នឹងណា
អាយុនៅណាឡើយ
អាយុធ្វើការនៅខ្សាច់នោះឯង
អាយុធ្វើការអីគេ
នេះខ្សាច់
បាទមួយថ្ងៃបាន
មួយថ្ងៃគេមកអត់តា
អានេះឈ្មោះអីគេ
កូនធា
កូនធា
ចា
ហើយនេះឈ្មោះអីគេ
អេ
ហើយសល់លុយប្រហែលណានោះ
ចាខ្ញុំសាងប៉ាសពតគេ10000ជាងតា
សងប៉ាសពតគេ10000ហើយសល់ប្រហែល
នៅសល់ពីនៅសល់4 5000ដែរតា
ធ្វើការខ្សាច់គេហត់ហត់ទេ
មិនហត់ណាស់ហង
ยังไง
ขุดได้ไหม
ขุดเลยขุดลากนี่ออก
ก็นั่นสิ
แล้วเรือสไลด์นี่ก็หาท่อที่ต่อเนี่ยอยู่ตรงไหนตรงนี้ไหม
ไม่รู้ที่อยู่ไหนเนี่ย
เออขุดออกเลยแล้วก็เรือสไลด์ก็ ปล่อยมันไป
เขาไม่ดาวนะ
ดาอะไรต้นไม้ที่มันตายไปแล้วจะทำไงอ่ะ ใช่ไหม
แล้วไปไว้ไหนอ่ะ
ขุดเลยเดี๋ยวผมต่อใหม่
เดี๋ยวรอน้ำมันก่อน น้ำมันมันหมดเดี๋ยวรอน้ำมันก่อน เดี๋ยวถ่ายรูปไปหน่อยถ่ายรูป เดี๋ยวจะขับไปโคถ่าย รอ
นี่แหละประเทศไทย มีหลายคนมีหลากหลายงาน ทำไปเพื่อเอาตัวรอดปลอดภัย สมัยนี้สมัยโควิด เราต้องขยันทำกะทำงาน ถ้าไม่ทำเราก็ไม่มีกิน ใช่ไหมพี่เกียรติ ต้นไม้นี่ใช้ไม่ได้แล้วพี่น้อง ต้นไม้ถ้าตายไปนี่คือ ใช้ไม่ได้หรอก ไม่มีแดดไม่มีฝนก็ต้องขุดทิ้งปลูกใหม่ พี่เกียรติ ปลูกขุดเร็วๆเลยนะแล้วก็ดึงออกแล้วก็ผมมาตอดท่อแล้วก็ปิดทิ้งได้ยังไง ตอนนี้ผมไปดับเครื่องก่อนนะ ผมดับเครื่องผมก็กลับมา
รอน้ำมันก่อน
ครับ